Garmin Instinct 2 นาฬิกาผจญภัยสำหรับสายลุย ที่มีดีไซน์รูปทรงคล้ายกับ G-Shock แต่ฟังก์ชันของ Instinct 2 Series มีให้เลือกใช้งานได้ไม่มีหมด แถมราคาไม่แพง อัปเกรดมาให้สายลุยโดยเฉพาะ ขอย้อนพูดถึงความเป็นมาของ Instinct รุ่นก่อนๆสักหน่อยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นการพัฒนาในแต่ละรุ่น Instinct รุ่นแรกนะคะ ได้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2561 ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ เพราะ Instinct รุ่นแรกเนี่ยถูกออกแบบให้เราใส่ได้ทุกไลฟ์สไตล์ มีวัสดุที่ทนทานเกรดมาตรฐานผ่านการรับรองทางทหาร โดยผ่านการทดสอบ Military Standard รับมือได้ทุกสถานการณ์ อีก 2 ปีต่อมานะคะ ในปี 2563 ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ถึง 2 รุ่นในปีนั้นเลย รุ่นแรกเป็น Instinct Solar Edition ที่เพิ่มฟังก์ชันชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้ใช้งานได้นานขึ้น เป็นฟังก์ชันที่มีเฉพาะใน Fenix Series แต่ก็ยกฟังก์ชันนี้ให้คนที่ใช้ Instinct ได้ใช้งานกัน และรุ่นที่เปิดตัวต่อมาในปีเดียวกันจะเป็น Instinct eSport Edition ซึ่งจะเจาะกลุ่มเกมเมอร์ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมบ่อยและต้องการติดตามสุขภาพตัวเองด้วย และคราวนี้นะคะในปี 2565 Instinct 2 Series ก็ได้มีความพิเศษเพิ่มฟังก์ชันเพื่อสุขภาพและกีฬามากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกกันค่ะ Instinct 2 Series ออกมาคราวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเป็นครั้งแรกที่ Instinct Series แบ่งออกมาเป็น 2 ขนาดนะคะ ขนาดแรกจะเป็น Instinct 2 นะคะ ที่มีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรจะเหมาะกับคนที่มีข้อมือขนาดทั่วไปไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ และขนาดต่อมานะคะจะเป็น Instinct 2S จะมีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 40 มิลลิเมตรซึ่งจะมีขนาดที่เล็กลงมา จะเหมาะกับคนที่มีขนาดข้อมือเล็กนะคะ ในเรื่องของฟังก์ชันโซล่าก็เป็นจุดเด่นอีกเรื่องของรุ่นนี้เลยนะคะ ซึ่ง Instinct 2 Series ก็แบ่งเป็นรุ่นธรรมดากับรุ่นโซล่าอีกด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกรุ่นไหนดีผักกาดขอแนะนำเลยค่ะว่าใครนะคะที่มีการใช้งานแบบขึ้นเขาเดินป่าหรือผจญภัยแบบลุยๆบ่อยๆเนี่ยก็ต้องเป็นตัวโซล่าเลยค่ะ เพราะว่าต้องมีการใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ อาจจะไม่สะดวกในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ แต่ถ้าใครนะคะไม่ได้ใช้งานขณะเข้าป่า หรือเดินทางข้างนอกเป็นระยะเวลานานๆ เน้นใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่า แบตเตอรี่ของ Instinct 2 ในรุ่นธรรมดาก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วค่ะ นอกจากจะแบ่งรุ่นกันในเรื่องของขนาดและฟังก์ชันโซล่านะคะ Instinct 2 Series ก็ยังแบ่งเป็นรุ่นย่อยได้อีก 4 รุ่นย่อยนะคะ ที่จะมีฟังก์ชันพิเศษแตกต่างกันออกไปค่ะ เริ่มจากรุ่น Standard รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานของ Instinct 2 Series นะคะ รุ่นต่อมาจะเป็นรุ่น Camo ดีไซน์ภายนอกก็จะเป็นลายพรางทหาร มีฟังก์ชันติดตามสุขภาพ และโหมดออกกำลังกายเหมือนกับรุ่น Standard ค่ะ รุ่นต่อมา Tactical เป็นรุ่นกลยุทธ์ผจญภัยที่มีโหมดพรางตัว โหมดกระโดดร่ม โหมดซ่อนตำแหน่ง GPS และรุ่นสุดท้ายนะคะ เป็นรุ่น Surf ก็จะเป็นรุ่นที่มีโหมดกีฬาเซิร์ฟทางน้ำที่มาพร้อมกับข้อมูลคลื่น ระดับน้ำขึ้นน้ำลง ความเร็ว ระยะทาง ที่เป็นข้อมูลสำหรับการโต้คลื่นโดยเฉพาะค่ะ มาถึงเรื่องวัสดุกันแล้วนะคะ แต่รุ่นเนี่ยก็จะมีวัสดุที่แตกต่างกันออกไปอย่างรุ่นโซล่าวัสดุหน้าจอจะเป็น Power Glass ที่รองรับการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ ส่วนรุ่นปกติวัสดุหน้าจอจะเป็น Chemically Strengthened Glass ซึ่งวัสดุตัวนี้จะมีความแข็งแกร่งมากกว่ากระจกธรรมดาทั่วไป บอกเลยค่ะว่าแตกยากมาก และพื้นผิวกระจกยังทนทานต่อรอยขีดข่วนอีกด้วย ในเรื่องของรูปแบบการแสดงผลนะคะ Instinct 2 Series จะเป็นแบบ monochrome หรือรูปแบบขาวดำหน้าจอสู้แดด และด้วยไม่ใช่หน้าจอสีนะคะทำให้ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น แต่มีการอัปเกรดให้การแสดงผลมีความคมชัดมากขึ้นค่ะ และในส่วนของหน้าจอที่ 2 นะคะ ที่มีขนาดเล็กที่อยู่ตรงมุมขวาบน ก็จะแสดงผลไอคอนของกิจกรรมหลักที่กำลังใช้งานอยู่ และยังสามารถตั้งค่าให้แสดงข้อมูลที่เราต้องการได้ด้วย ดีไซน์นะคะก็มีความพิเศษที่กรอบตัวเรือนมีความนูนไม่เหมือนรุ่นอื่นทำให้ป้องกันการกระแทกหน้าจอ และเสริมความทนทานด้วยวัสดุไฟเบอร์ reinforced polymer ที่ได้การรับรองทางทหารจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ในเรื่องของการควบคุมนะคะ ก็ยังควบคุมด้วยปุ่มกด 5 ปุ่มเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เคยใช้งานแบบปุ่มกดมาก่อน ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปรับตัวในการใช้งานเลยค่ะ และสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ได้เพิ่มเข้ามาใน Instinct 2 Series 1. เพิ่มหมวดกีฬาและกิจกรรมให้ครอบคลุมทุกการใช้งาน และมีประเภทกีฬาให้เลือกมากกว่าเดิม อย่างเช่น Multi Sport Triathlon Swim Run ซึ่งรองรับถึงระดับการแข่งขัน และ Virtual Run Track Run Pace Pro และ Driving Circuit เพื่อการฝึกซ้อมรูปแบบจริงจังทำให้ Instinct 2 Series ไม่ได้มีความโดดเด่นแค่วัสดุที่ทนทานค่ะ 2. รองรับ Connect IQ สามารถเปลี่ยนหน้าปัดหรือดาวน์โหลดเพิ่มได้จาก Connect IQ ได้ทั้งแอป Widget และ Data Page เราสามารถเลือกใช้งานเพิ่มเติมจากแอปผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้เลย ไม่จำกัดแค่ในนาฬิกาอีกต่อไปค่ะ 3 นะคะ มีแบตเตอรี่ที่อึดกว่าเดิม รุ่นแรกนะคะว่าอึดแล้วเจอรุ่นที่ 2 เข้าไปอึดไม่แพ้กันเลยค่ะ Instinct 2 แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด 70 ชั่วโมงในโหมด Max GPS ในโหมด Smart Watch สามารถใช้งานได้สูงสุด 28 วัน Instinct 2S แบตเตอรี่ใช้งานได้สูงสุด 54 ชั่วโมงในโหมด Max GPS และในโหมด Smart Watch นะคะ สามารถใช้งานได้สูงสุด 21 วันค่ะ และในรุ่น Solar นะคะจะสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าเดิมมากๆ เมื่อชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่กลางแจ้ง จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนแน่นอนค่ะ 4 นะคะ มีการเพิ่มฟังก์ชันรองรับการฝึกซ้อมที่นอกเหนือจากโหมดกีฬาทั่วไปอีกด้วยนะคะ อย่าง Training Load Training Status Training Effect ที่จะแสดงสถานะการฝึกซ้อมว่าเราควรจะเพิ่มหรือลดการฝึกซ้อม อารมณ์ก็จะเหมือนกับมีโค้ชมาช่วยวิเคราะห์และ Recovery Time นะคะ ช่วยแสดงระยะเวลาการพักฟื้น เพื่อเริ่มการฝึกในครั้งต่อไปค่ะทำให้เรามีระเบียบวินัยในการฝึกซ้อมนะคะ ไม่แอบอู้ในเวลาพักจนเกินไป แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานนะคะ ว่าจะแอบอู้เองหรือเปล่า ข้อที่ 5 นะคะ ได้มีการเพิ่มการรองรับอุปกรณ์เสริมมากขึ้น ยกตัวอย่างสำหรับสายวิ่ง Running Dynamic นะคะ ก็จะรองรับอุปกรณ์เสริมอย่าง Garmin HRM Pro หรือ RD Pod เพื่อติดตามสุขภาพในการวิ่งแบบขั้นสูง สายปั่นจักรยานก็จะรองรับ Smart Trainer Power Meter เพื่อการฝึกซ้อมในการปั่นจักรยานแบบลงลึก และสายกอล์ฟจะรองรับ Approach CT10 Sensor ที่ติดตามการตีทุกช็อตคอยเก็บข้อมูลสถิติ จังหวะของการตีรวมถึงตำแหน่ง ระยะ และประเภทไม้กอล์ฟที่ใช้อัตโนมัติค่ะ 6 นะคะ มีเซ็นเซอร์วัดชีพจรรุ่นใหม่ Instinct 2 Series ก็ได้อัปเกรดเซ็นเซอร์เป็น Garmin Elevate Gen 4 รุ่นใหม่ เหมือนกับรุ่นพี่ๆนะคะ ที่รองรับการวัดชีพจร วัดออกซิเจนในเลือด การหายใจ การวัดระดับความเครียด และ Hill Snapshot หาค่าเฉลี่ยสุขภาพสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ แต่เน้นเรื่องสุขภาพใส่เรือนนี้ผักกาดถือว่าคุ้มค่ะ ทั้งดีไซน์ที่ใส่ได้ทุกวัน ความถึกทน กับฟังก์ชันติดตามสุขภาพอัตโนมัติแบบจัดเต็ม แทบไม่มีเรือนไหนทำได้แล้วค่ะ 7 นะคะ ฟังก์ชันการผจญภัย Head and Altitude Acclimation ด้วยสเปคของ Instinct 2 Series นะคะ ที่มาพร้อมเซ็นเซอร์รองรับกิจกรรมกลางแจ้ง อย่างระบบ GPS GLONASS Galileo และเซ็นเซอร์วัดความดันอากาศ บอกระดับความสูง เข็มทิศ วัดอุณหภูมิ ทำให้วางแผนการเดินทางล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ และมีฟังก์ชันที่นำเอาข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นนะคะ เข้ามาประเมินผลการออกกำลังกาย เพื่อปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศปัจจุบันค่ะ แต่นะคะการปรับแต่งข้อมูลได้อย่างอิสระ เราสามารถปรับข้อมูลของนาฬิกาได้ละเอียดจาก Garmin Connect App บนสมาร์ทโฟน ทั้งการตั้งค่าและรูปแบบการแสดงผลให้เป็นแบบสไตล์เราได้ไม่ซ้ำคนอื่นค่ะ 9 นะคะ การแสดงผลดูง่ายมือใหม่ก็ใช้เป็น เช่นเดียวกับนาฬิกา Garmin รุ่นใหม่ๆ สามารถแสดงผล widget ในรูปแบบต่างๆ ด้วยการสรุปออกมาให้แสดงผลพร้อมกัน ใครที่เพิ่งเริ่มต้นใช้งาน Smart Watch และสนใจ Instinct 2 Series นะคะ ซื้อไปก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายแน่นอนค่ะ 10 นะคะ ฟังก์ชัน Kill Switch ค่ะ มีเฉพาะรุ่น Tactical นะคะสำหรับลบข้อมูลที่บันทึกไว้ออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ และรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลหลุดออกไปค่ะ เป็นฟังก์ชันที่เหมาะสำหรับคนที่กำลังปฏิบัติภารกิจลับอยู่ค่ะ ดูฟังก์ชันและสิ่งที่อัปเกรดมาใหม่ครบแล้วนะคะ เรามาสรุปภาพรวมของ Instinct 2 Series กันค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ Instinct 2 Series เป็น Smart Watch ที่รองรับทุกไลฟ์สไตล์ ชีวิตประจำวัน ผจญภัย และการออกกำลังกายจริงจัง โดยฟังก์ชันนะคะที่รองรับการฝึกซ้อมไปจนถึงการแข่งขัน ที่ได้ออกมาจากหมวดกีฬาทั่วไปโดยเฉพาะ และด้วยดีไซน์นะคะที่คล้ายกับ G-Shock ทำให้ใส่ในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเหมือนกับนาฬิกาแฟชั่นทั่วไปค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ วัสดุตัวเรือนทั้งหมดเน้นไปที่อึดถึกทนเพื่อป้องกันการเสียหายของนาฬิกา พร้อมฟังก์ชันใช้งานที่น่าใช้กว่าเดิม รองรับการใช้งานแบบหลากหลาย และเจาะจงการใช้งานแบบเฉพาะ ดูจากภาพรวมของทั้งสองข้อแรกนะคะ Instinct 2 Series เนี่ยเหมาะกับผู้ใช้งานหลากหลายประเภทมากๆ ใครที่ต้องการใช้งานแบบลุยๆ แบตเตอรี่ใช้งานได้นานก็มีเป็นรุ่นโซล่าที่ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ใครที่ต้องการติดตามสุขภาพหรือออกกำลังกายนะคะ ตัวนาฬิกาได้มีการอัปเกรดฟังก์ชันเหล่านี้เข้ามาให้พร้อมแล้ว ไม่ว่าจะใส่ในชีวิตประจำวันหรือไปลุยในที่โหดก็ได้หมดค่ะ ดูแล้วนะคะ Instinct 2 Series เป็นรุ่นที่มีฟังก์ชันและวัสดุที่มาแน่นเกินราคา บอกเลยนะคะว่ามาแรงโดนใจสายลุยอย่างแน่นอนค่ะสำหรับ Instinct 2 Series นะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วค่ะ สามารถช็อปออนไลน์กันได้ที่ www.tsmactive.com หรือแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @tsmactive ค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ผักกาดก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย